อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมคะก่อนจบเบรกนี้นะคะมาเตือนภัยกันนิดนึงค่ะเตือนสำหรับทุกคนที่พบเห็นหรือว่าได้รับข้อความแบบนี้นะคะต้องบอกว่า ถ้าเป็นข้อความนี้ขึ้นมา อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดค่ะอันตรายมากเพราะว่าตอนนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างใช้ชื่อบริษัทโคคาโคล่านะคะเพื่อทำการหลอกลวงประชาชนทางอินเทอร์เน็ตโดยกลุ่มมิจฉาชีพนะคะให้ทำแบบสำรวจเพื่อรับโคคาโคล่า gift set ซึ่งไม่เป็นความจริงค่ะจึงขอให้ทุกท่านโปรดระวังอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าในช่วงของการที่คุณจะไปทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามอะไรแล้วแต่เนี่ยนะคะก็จะให้กรอกข้อมูลต่างๆเป็นข้อมูลส่วนตัวหรือเปล่าหรือยังไงอย่าไปหลงเชื่อว่าจะได้ของหรือว่าได้ผลิตภัณฑ์หรือว่าได้ gift set แบบนี้จากโคคาโคล่านะคะไม่มีนะคะไม่มีนะ ก็เตือนภัยด้วยค่ะ